ส่วนดีของคนเนี่ย สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดาวอยู่พาวพลาย มันมันต่างกันตรงไหนอ่ะเรื่องเดียวกันน่ะไอ้คนหนึ่งมองเห็นดวงดาวอีกคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอ่ะมันอยู่ที่การมองสูงหรือมองต่ำแค่นั้นเองครับ เพราะนั้นผมเลือกที่จะมองสูงฮะ บอกอาจารย์เบียร์เป็นนักสร้างบารมีฮะทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมีคืออะไรครับบารมีคือการทำ คุณชาติที่ทำให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานแปลในยะนี้ก็ได้ คนมีบารมีความดี มันมีหลายประเภทการให้ก็เป็นบารมีให้ทานให้รักษาศีลก็เป็นบารมีฮะ เนคขมะทำใจพลาดจากกามยังก็บวชศีลจาริณีก็ดีผู้หญิงอ่ะหรือว่าผู้ชายก็บวชถือศีลห้าศีลแปดเลยนะเป็นเนคขมะ มัน